พักน้องอู้กับพักแม่จันอ่ะชี้ๆเอามาเซ็นเด้อพักเลยใจพักก่อนใจพักก่อนเด้อแม่จันเอาจจะขุ่นเนาะแม่จันมีหน้าที่เก็บพักคอยอันซอกเก็บเพรชคอยนะโอเคได้ยันเต็มกระดงขุ่นบุลังเล่ที่กินวัอนี้วันนี้บุลังเล่วันนี้แซ่พูดวันนี้แซ่พูดวันนี้บัวพ่อจ้อยละแม่เซ็นหนึ่งละสีอันเ็ทเจวเจลปัดแดด ย่านำไปแดกนัวๆอีกได้คนละแล้วพอจ้อยชิจุ <c oughs> ตัวเนี่เออจุเฮ็ดเนี่ยเฮ็ดจุเฮ็ดเซฟเซฟอีพอเด้อมึงสาวเว้าคือชิยากแหงเยี่ยวนึ่งข้าวลูก,กยูน่าเพิ่งจะสนัดกินข้าวเลยนะไม่ได้กินข้าวซวยลูกกะทิท่าแม่บอไว้เด้อค่ะแม่ได้กินหรอ่ะเออคนได้กินจะค้นออกไปออกมาบอแม่นอนอยู่ฮะนั่งค่ะมันมีคลิปนะ <c oughs> ความจริงล้วนเลย เออเต้กี้ก็ธรรมดาได้เดี๋ยวนี้เริ่มเหมือนต้กี้มีอย่างกระบุมีตะต้นเนาะเดี๋ยวนี้เริ่มอาปากตากเหือกได้แล้วนอนธรรมดาเมื่อกี้นี้นอนตาตาไปไปนั่งเบาระตัวนอนอยู่น่ะท่าท่านท่านี้ใช่เนาะเราหลงเนาะโอ้ยเบาคนเบิ่งจนสุดเรื่องหมดเลยไม่ได้เอาลงเพจเนาะ นอนนั่นนีเออต้องขอหักอไรอีกเลยเอาเอาลงเพศนอนแทนเนาะตรงนี้อง่อักในนึงกันเลยซื้อกับบุได้ด้วยกันนอนนอนละบุญซุนี่ละเมนสีล้างพักดีๆีละอันสิต้มพักนี่ต้มแล้วเอามาซุปแล้วน้ำมันสิอหูดน้ำกินอูอยากได้ปลามากรับดิ่อไม่ได้ปลาอันปลาในน้อยขนาดปลาปีงในน้อยปีงขนาดเขื่อน มืออื่นนี่ยังเมื่อเศร้าเลยไหมอยกไปเก็บพักมื่อฝากคิดว่าบไรเป็นบอดายเน่ยเมื่อเศร้าไรค่อยๆก็ไปเก็บบอันเลยก็กินมื้อน่าพ่่กินบอแซ่บกินซุกดเก็บไปโลดกินได้ยังไงเลยเข้าไปเก็บขังเอลียงมืออื่นหน่เอากระิไปนม โอ้แม่ไปวูเดียวทันอืมโอ้หำตนละเปย์ย่างขึ้นไปส่งเธอแม่วางไว้ผู้เด้อเออโอ้ความลายฮะเปย์มือนี้เปย์เลยไหมเอาไปวางไว้ดอนแม่มเด็ดดัวนี่นะดอนเที่ยงไอเพชรท่านน่ะไป<อ>วางไว้ดอนเที่ยงไอเพชีชท่านไอเพชรเลี้ยงจันนะ บอไอเพีชซ้ำคอนอันนี้หน้าคอยอยู่ติ๊กตอกที่ลึกใช่ปะฮะก็ยังตุ๊กบบอไม่ชื่อหน้าตัล่อให้ไงบอตันตะกี้ไอเพีชแท็กต์อ้าโธลิ้นแม่แม่ติ๊กตอกค่ะป้าเนาะเมย์กันนะว่าวายอีพ่อมาบ่อน่าเที่ยงตัวตะกี้เฮ็ดให้แล้วบ่อนนั่นโอ้ยตีนผู๋นะวางตีนผูแล้วก็เรียว ตีนผ <rude S 2> ูขึ้นเมื่อนักให้กันนด้อะไรที่ย่ไอเพชรนะไอเพชรสมคทร์นะต้นลูกนางอะไรกันต้นหอมาต้นขึ้นระเบ้อนะลูกนางพ่ออี่างเดียวไอต้นระเบาอพิษที่เป็นจัดเป็นพ่อโอ้ยมึงแกไอต้นกับวายอกตัวเอ้ยเที่ยงไอเพชรกูเคยเที่ยงที่จุเทือเนาะเอาพนนันก็ไปเลยกูเก็บเอาในเมฆเสือนามูก่อนอ่ะเออกระนึงเขาจะก่อเด็นยินบอสปไปิกิบอันนั้นสั่นแล้วก็เมฆเสือนามเซย์อยู่าัเดเพราะมันแห้งนะลูกมือชวยน่ะ เอาเสียงลงไหมเฮ้ยาเอายางออกอันนั้นนะเขายางกห่างน้ำน่ะโอ้สัวสีได้กินพักนี่ก็ได้ยุ่งก็จนเกือบห้ามไปงนคำพิสมาถึงเมยเลยเพื่อไล่ก็แม่ไล่ยังชื้นนันพักกอยอดมันก็ไล่คือกันคักแท้คักวา ต้มเผ็ดซูเปเผ็ดแจ้วแวก็นัา่กกาขำเมืองแล้วทนตุ้ยเยบื่อบึ้งพอน่อบ่บ่นม,มาก็คือบึ่งขึินจัเพื่อเด้มือแล้วก็น,นืออันที่แล้วคิวมากม,มคลิปลงอยู่ <laughs> เป็นไปสิน้อยใจว่าเพื่อนปิ่นแล้วม่งมีผู้เด่นเตเบิ้งเพื่อนบ,บักล้อก็เอาวางไว้ให้มันสีน้ำยดเอาก่อนแม่วางอิงแม่นโอ้บัดร<อ>ท,ที่ไปข้าเสื้อเป้เขียนใส่ได้เขียนหน้าคลิปได้โอ้สวยสวยมาก เปลียนเพงก่อวงะบงมวนเพลงค่ะเปลี่ยนันนี้เลยอนี่นี่โอ้คัดขนาดที่ไปซื้อหัวไปกูที่หัวบั้นงเมททุกคนถ้าผู้เดาเคยกินนี่ซิหัวผักอันนี้แซ่แท้ๆเดอ้องามขนาดภูมิใจในตัวเองขนาดเก็บผักอันนี้ว่าไงนี่อันนี้ก็คือผักกูดที่ กะอันนี้ก็คือพักกู้ที่ไปเก็บมาทุกคนมื้อนี้เฮ็ดซุปเมื่อนี่แหละเฮ็ดซุปเมื่อนี่ค่ะน่ากินมื้อมื้อนี้กะใส่ตู้เย็นไว้กินมื้ออื่นเนาะมื้อนี้ผู้เสียใจแซ่บๆก่อนมื้อนั้นอีกมื้อนั้นหิวข้าวเฮงโพดเฮ็ดฟ้ามันก็เลยบ่อยากแซ่บปานเด้อนี่เมื่อแม่เฮ็ดน่ะเฮ็ดนี้แม่จานเชี่ยวไปลวกเด้อทุกคนเด้อแม่จานเชี่ยวไปลวกแล้วกะแม่จานหันสิเอาไปอันเฮ็ดจำเจลปลาแดกแซ่บๆซูขวอจ้อยกินเพิ่นว่านี่ขวดจ้อยกะยากอะท้ว่ากินนื้อหลับปิ่นเฮ็ดออส่ะ เดนต้มเอาบ่ย้ำบัไบ่ายมันน้ำบ่ออกบ่เออต้มเอาซะต้มเฮ็ดน้าไม่ไล่ละอันน่ะนะเห็ดน้าไม่ไล่เลยต้มบ่ต้องเฮ็ดน้าน้อยเลยเฮ็ดน้าไม่ไล่เลยต้มลงแล้วเอาออกนไงนี่ทุกคนนี่เนาะอันนี้ก็คือเป็นเฮ็ดตาไฟเด้อไปเกี้ยที่ส่วนยางมันยังเละๆมือมือหน้าไปก็คือชิได้อีกนี่นะนี่แล้วก็อันนี้เป็นพักกุดงองเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวน้องอู๋จะเไปล้างก่อนละกันเยสซุกกินเด้อทุกคนเด้อแล้วก็เฮ็ด เฮ็ดเอาเฮ็ดนี่ไปนึ่งแล้วก็เฮ็ดแจวเอ้ยเฮ็ดไปเฮ็ดเจวเฮ็ดอันจำเจวประแดกอันมื้อน,นี้ตัวย่อยชิมเมือเวียงจันเนาะแล้วก็ชิเลยไปเบียง์ยูไทยแล้วก็ซิขึ้นไปภาคเหนือของไทยแต่ว่าอูมอ้มไม่ได้ดไปนําเด้อเพราะว่าอู้มไม่ได้เดินทางแล้วสาวเดินทางแล้วแล้วก็ชิเมือเวียงจันเฉพาะท้ายของทุกๆเดือนเพราะว่าสิไปฝากทองเดี๋ยวเดือน เดือนหกยังค่อยท้ายเดือนยังค่อยเมื่อเดือนเจ็ดท้ายเดือนค่อยเมื่อแล้วก็เดือนแปดท้ายเดือนแล้วก็กลับนอนทุกคนนอนอันนี้เล็กตัวเอออ้ายวันนี้เอาไปล้างมาหนิโอ้ความงามของผักความงามของเห็ดล้างผักก่อนเออล้างผักก่อนลางผักก่อนเด้อล้างงามๆามในพักนี่เอาไว อันเวลาอันเวลาอันต้มเหล่าน้ามันมาหูดกินหาจีซุปแซบบเหมือนี่เมื่อทาอย่างหูซึกก็บดบดแทบเลยเป็นน้ำยากกินเข้าเลยวะเนาะนี่กู<อ>ดเดเคยกินซุปพัก,กู้นี่ซิฮัว่าแทบเพงแหละ มือนั้นนันติละตัวเกเก็บเด้แล้วก็ปินน,น้ำเขาหนึ่งบอกฟอมง,งามฟองพักสวัวชได้ยซัมนีได้เนาะน สี้ทรายนก <No. S 1> อ่ามีขี้สายพอสมดีซื้อให้สามนี่นนสว่วนเก็บได้แต่ละยอดนะสด,สดายทุกคนล่างเฮ็ดวันนี้เลี้ยวี้ทาย บรรยากาศบ้านน้องอู๋นะทุกคนมืดคำลงแรงมาแล้เด <ís> ือดคขายหัวเดือบานห้อง รอ่องบานเลยมีเหรอนี่เฮ็ดก็ได้คนเต่งเจ้าไว้อยู่คอยล้างเทละเบิด,ด์เลยนี่นอคอยล้างเทละใบเมื่อาเีมันมันก็ออกง่ายดอกมันกไบ่ได้มีหินมีทรายเลยเฮ็ดอันนี้นะดีแต่มันลางง่ายมัดจับดิน ให้น้ำเมันขึ้นมาเต็มเลยตางเห็ดอันนี้เมื่อกี้เฮากย่ากำลังมาแต่เก็บเห็ดอันนี้พอดีเพื่อนเอาเห็ดอันนี้มาค่ายยีบานเพื่อนออกเออยีบานเพื่อนออกเทออกว่าเพผลหวานเพื่อนค่ายทุงหนึ่งสิบพันตามห้ามแม่สุกเออแม่โบเอนแม่สุกแม่โหดซื้อซองทุกสาวพันเป็นอันปีนี้เพ,พื่อนฮะ เอ้ยนะเอาไปค่ายตลาดเมื่อกี้นี่เว้ยห้อยกระบุาาล,าลางน,านา้ำล,ละนาวก่อนลางน้ำละนาวกอนะ่อนเห็ดอันนี้แม่เส,มสื้ออื่ดมะเอาซะหมาแม่เอลมา ทางหมอเม nice ื่อนี้ชิต้มเอาะบนึงนะทุกคนเด้อเมื่อนี้ชใไซวิธีการต้มอ่อเด้อเพราะว่าอยากกินน้ำผักกุฎนะเอาผักกูดไปหูดน้ำฮะเมื่อนี้เชี่ยแซ่บเมื่อนี้แต่ว่าเมื่อนี้ชีโบไซอันชีโบไซมักเค็มแห้งแต่จะใไ่เป็นมักเค็ดดิบอาเมื่อนี้ขังส้มบัตแม่จันโองไงปลาแดกให้เดือบะคู่ตักปลาแดกมาต้มไว้เฮอลูกก่อนผลมา เอาปลาแดกอันนี้คนมาดีนนดปลาแดกอันค่าเจ้าเอาไปเห็ดปลาสม้มมานะแล้วค่าเจ้ามักตัดหัวตัดห้างเหมือนทิมมานะมไม่จันก็นเลยเอามาห็ดเป็นปลาแดกได้กินแล,กแล้วเมร์อกอ้ขจ้าทิมาค่อยแม่เนี่ยเฮเราเฮ่อเมได้อูบอันนี้กับทั้งหนึ่งั่านถ้ากินหมดเลยละ ลูกเนาะอยู่ดังก่อนเห็ดน้างคุณโคดแต่ไม่มีจันบอกบแต่กี้แม่เฮ็ดซุปพักก็กินแซ่บแซบแต่กี้นะ่ะเฮ็ดซุปบดอะไร้อือเลือดลอยกินเมื่อเช้าแม่มกินมาแล้วก็โม้เลือดเมื่ออื่นโมได้พักกันยังว่า มื่ออื่นตัวย่อยสิเมื่อบ่ได้พักเมื่อนี้ซื้อห้อยจากซีโลเขาจะไปเก็บมาได้๋ซีโลนู้ซื้อจะเอาเมื่อฝากพอกับแม่อันกับเข้าไอ้นี่อยู่เวียงอู้โบได้เมื่อทุกคนเด้อแม่ซุกกระโโมาโ่ต้องเพิ่มเมื่อมาสั่นอีต้นมาสั่นโองเยื่อละเดินทางแม่ซุกบังเมื่อเขาไปจ้องอะไรเขาโม จต้มก่นมามี่อหม<ร>้อบ้านเจักแม่เอานี่ไปงหม้อเจียวเ <c oughs> มาตรนี่องหม้อาก็มีอ่ะเนาะเราเอาคนเจี๊ยบผู้เืือมานี่ทางมันมันเป้าเห็นผ <c oughs> ู้ไปเอาคนเจี๊ <c oughs> ยบได้หันผู้นำส่งด้วนเลหันแม่คือชิมเป็นด้วนนนี้น่ะถ้าือไปที่ต่อที่บ่านมันสวดมานำก้นมันนะ응่ะได้ได้ีเอเพีเลยผู้มีไฟแดงเลยสัคนมันน่ยไปยังเดียวเลยเรา แค่ไหนเมือม่อวยตักเลยเนาะแซบขนาดนีนเลยแซบสุดเลยนี่นะตัวบวบวกบวบวบวกบวบวบวเาเคยกินนี่สิฮูวแซ่บแหงนะซิมน้ำมันเนย น้ำมันสีดงิงแดงเห็นบอกคือน้ำยาดแดงนี่น้ำมันสีดงิงแดงคือน้ำยาไงได้แล้วพกักกันกันอะไรอีลาพี่เบิกหรอวปล่างได่แล้ว,วนี่เออคอยเด็ดตุกเปะเซอร์ฮันซาเอาีทเทได้ ปึ๊บไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงน้ำนี่เอาไว้กินเด้อน้ำนี่เด้อน้ำต้มผักนี่นะดูนะโอ้ยพักให้มันเย็นก่อนแล้วก็ใซุปได้เลยนี่ลุงมาก่อวันนี้ค่อยตักเอาเมื่อวันนี้ค่อยตักเอาเมื่อลูกมันตั้งไว้ยานนี่เอาไว้โอ้ยนาแซ่บขนาดเอาไว้นี่เนี่มาเพิ่งไกลแต่แซ่บขนาดได้นี่นะปลาให้มันเย็นก่อน แม่จันไปเอาหอมบัวมามาซอยหอมบัวใส่ซุปพักทุกคนมีนหลายคนว่าโอ้ยอยากลองซีมซุปพักเด้รสชาติมันเป็นเด้อเด้อจักสีอธิบายรสชาติเนี่ยเด้อทุกคนโบ้บจัก๊กซี่า,า,เ,าเอาาเอซุปพักค,คะ่ะล่ะลองมาซีมเบิ้งทุกคนผักกับรสสลิด,ลดสรสชาติกับซีบัคือกันอีกได้ทุกคน <c oughs> นี่แม่จันซีซอยอันนี้ซอยหัวอยู่ใช่ นี่ที่ไรใช่เจลได้ใช่เจลก,กับเซบปาดก้อนพักนี่ก็ได้ล่าโพูดพูดมาจนเดอ้อมีดพวกเขาปาดที่ซีพ่อมัอนนั่น,นยาวมันยาว ขนาดเลยเนาะบด้แข้งคือมื่อนันเด้อร์อ่อนั่นบ่อืมอ่อนวันนี้พักอันนนั้ทำวันนี้เนาะเครื่องที่ห่อชีตำใส่ซุปพักกะกูมีอะไรเนาเจจะ,เทนะทุกคนเนาะมีมะเพ็ดจี้มีขิงมีหัวกระเทียมเนาะทุกคนเนาะกระเทียมมนเดีกก๋ยวจะไปโมกให้มันสุกเนาะทุกคนเนาะเ่ากระชีมาสเสริม พงซูรสนิดนึงเอาอกระซิมาต่ำนะทุกคนเนาะต่ำให้มันเล็กๆเดอ้อว้าเฮีนได้เห็นบ่ค่อยๆต่ำมันจะฟงหน่อยน,งนยยึงเด้ใสขิงเด้อทุกคนเด้อซีแซ่บางคนก็ะซแซ่ค่าเด้อก้าทะไปทางเหนินเมซุกนี่ซีแซ่ค่า ตัมแล้วแล้วเครื่องเขาก็จะอยู่แบบนี้เนาะทุกคนเนาะนี่ก็จะเป็นแบบนี้นี่เนาะทุกคนเนาะเล้าก็จะเอาเครื่องที่เราตัมลงบางบอนเพิ่งกะชีไส้มะงาเด้อแต่ว่าน้องอูนี้บ่บอพักดไส้มะงาทุกคนชีแบบบ้านๆเนาะทุกคนเนาะชีแบบสูตรบ้านๆนี่เอานี้เสร็จก่อนแล้วก็ใส่ปลาแดกบางบอนเพิ่งบุไส่ปลาแดกแต่ว่าน้องอูนี้บ่ได้ขาดบุได้ปลาแดกนี่นะนี่เดี๋ยวคณะอูไปเฮ็ดซุปยูเขื่อนเมซูกล้วแมนอูบุไส่เลยปลาแดกนะ แม่สุกพันเพื่อนแบบเวลาสุกพักแล้วเพื่อนอยากกินแบบคือของบ้านเพื่อนนะอู้ก็เลยเฮ็ดบ๊ะใส่ปลาแดกกับแม่เลยคือไมุ่กเลยแม่ที่บ้านเข็เทแต่แป้ก็ไม่เลยไม่เด้อคือกูที่ทำเนาะเฮียเขาไอ้ตัว ต้องคนี้มันเข้ากันเเครื <S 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 ่องมันเข้ากันคนนี้ก็ข่วให้เป็นงานคนนี้ก็ัวงลเข้าไปทีเดียวไพักแพักแออด่ฮะพอจยังหยอดน้ำส้มลูกไปอ๋อเดีนี้สิกุ อูนาเซลขนาดนี้ซิมเบิ้งผันพุ่มากวันเอาผลงมานมาเซ็นโคตรเซลเว่องาอืมพอดีอยู่ไหมากประเดี๋ยวซีเนาะอืมคม,มะอืัเบิ้งตอนนี้เำไปชื้ปอปเรื่อยเป็นจะไร ต้องหน่วยน้อยนึงหมดมันเป็นหนัวอ่ะมัน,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 นเป็น,นเช็เล็บโอเคมีุ่๋ยเป็นนะอ,อือีพ่อใช้เรามีนะ่นใชเรายู่ได้เรานั่งเราเดี๋ยวไปเลยม่ซิมแม่โอาา้ซาเซฟนะ,นน<ป>ะฮะ อะไรจะบอกอือนี่นาเซฟขนาดโอ้มึงเห็ดไหมนาำกระฟุเออลวกต้มต้มอะต้มสุกแวตู้แก้วูกแก้วตูแก้วพัดก็คือซีเซฟห่วงไมคัว สีงามขนาดเนาะสีแดงซ้ำขนาดผู้สุดยอเลยบุดียวเด้อบุดียวเด้อเช็ดแก้วนี่เฮิ่อใครจะได้กินเราเรากนเอากินพร้อมเดียวกินเพิ่มเดียวแล้วเมื่อไรนั้นจรวบแต่อันนี้ซื้อแก้วกับต่ำนี่งามขนาดอันนี้มีทรงสีเนาะสีเหลืองก็มีเออสีเหลืองกับสีแดง ลงมาลุ่มมันอีพ่อบอกันพากันย่างลงมาอู้เห็นอยู่เต็มโอ้รายเสพต้่้ทางเทิงบ่ค่อยมียางลุ่มเรามีอยู่ไงมันเปื้อนล้วเหรอเอ้ยมันถึอฝนบรรยากาศยามแรงบักค้างว่าไงฝนสิโตอีกละซเที่ยวมกัื่หนนี่ เสอว่าอเลยเซบอกีว่าต้มาัเื้อนตเต้ท่าไรมแต่อีเม่เซียบอกตัวต้มี่อ่ะกระต้มน้ำผักกู้นี่เหรอน้ำผักกู้นี่ต้มน้ำผักกู้นี่เฮสุพักนี่พเาสุพักลวกเลชรดจำเจลปลาตัวแล้วกัอันนี้เจ้านมมีส้มมีแต่ของแบก เตี๋ยมัลาดอีกคนบอกปลาดิเอแล้วเอาข้ามาทำกินดูซบีหม่น้ำจ้มเป็นแบบตาวุพุทธนะซุพักบแซบพูดเลยเคยกินสุาพสิบหัวแสบแหงพุณนอันนี้แสบกดูเห็ดวยเี๋ยวะอชมันนะเออแ่จ้าชิมน้อมันนี้ก่อ เสียบนำครัว mm. uh ่านเสียบเลยนะครับาแต่นไม่เคยกินเราไม่เคยกินตดดดเขาดแคก็แม่บ่ได้กินเรากินน้ะมันมันมีซุบใบตองแกงกินอะบอกเขาเหน่ิน่เสียบัวเนาะน้ำเสียบเลย นี่เ็นเขีวไปนครับก่นเอาคัดใส่กระตุกไปหองการไปชาร่วงสาทานนะุปวิจัยมีผลประโยชน์ใตมินซูกระปูมสั้นบังห่านเลยต้มสะปูดคายทุกคนตัวนี้ได้ขึ้นจีนเลยไปหาพันธสิปเอาอียมาเอาอยู่ประเทศจีนเ้ายังมีคายเจอกนำซ่าเป็นเจอสโวนเเป็บกได้

เทียวอะไรคคลาต้ามานะเขาบอกครัวเสือไข่เป็นเหรอเสียบครับไข่กันเสียว้งไข่ัไมจันจำเจียวดรวยจังผู้จะไปเื้อนอื่นมาโล่ละไโลหนึ่งผมไม่ได้น้นหน่อยที่เห็นอันนี้ขาบโพดคเป็นโลคัเป็นยัง กลายเป็นทงเทนี่หรออีพ่ออ่อีป็เขาก็บ้นใจคือกันพบริการมากินระยะบ่อน,น้องมันเคยได้กินน้องอ๋อมันจะออก,นะกเกลืมนันนะปีนั้นทำบริการสำนรัอูนอ่ะเห็นกระเบืง้งซืง้อบุก้าบาเอ้าตอนนั้นมือให้กินเด้อะลกคนเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนเด้อพร้อมกับบรรยากาศพาเข้าแซ่บๆก่ะขากโยกขากโยเจอกันคลิปวิดีโอหน้าเด้อสำหรับคุยด้วยทุกคนไปก่อนบ๊ายบายขากีเว้ยขากีเอ็มบอน้ำมันเนี่ยผักกาดตลาดดีเลยทางานขายวิตามิน